สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนา อากาศตื่นแต่นอนพี่น้อง <laughs> ก็เป็นอากาศมันมืดๆ เลยโหพี่น้อง ตะเว็นหากะกำลังสิขึ้นเนาะ ตอนนี้สาวหลงกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ เพราะว่าเห็นหลายๆ คนเพิ่นได้ มื้อวานนี่กับมื้อซืนนี่ ซุเพิ่นพากันค้นเห็ดพี่น้อง เห็ดปวกนั่นแหละ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยได้มาเนาะ กะตะเว็นสิขึ้นแล้วดอกพี่น้อง พู้น มันแดงอยู่ มาก็มาทางนาเจ้าของนี่แหละ มากับแม่สองคนเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ ซุมเฮาก็ได้ออกมาแต่บ้านพู้นแหละ ออกมาเหิงเติบแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังย่างไปหาอยู่เนาะ รู้สึกเจ็บหัวมุบๆ อยู่ แต่วานนี้โหยังบ่เซาอยู่พี่น้อง ลืมกินยา มันแดดหลายเนาะ หลกกล้ากะ เบิดมื้อได้แต่หกมัด <laughs> มื้อนี้จักสิได้จักมัดเด้อ <laughs> ยันสามมัดอยู่ กะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าสิได้จักดอก ว่าสิได้พอแกงอยู่บ่ ตอนนี้แม่สาวหลงเพิ่นก็เขี่ยเบิ่งอยู่ เห็นแต่บ่อนเขาเอา โอ้ย เบิดแล้วบ่จัก ก้อยนะกว่า คือบ่เคยเอาแต่เห็ดปวกนี่ คือสิแม่นอันซุเพิ่นมาหาเยืองมาหาก้านเอาพี่น้อง มันจั่งเบิดนี่ เพราะว่ามันเป็นบ่อนเก่าเนาะ บ่อนเก่าที่อีแม่เพิ่นเอาเมื่อวานนี่ ดอกเดียว ฮะ สองดอก นี่พี่น้องเห็ด นี่เด้ นี่ แล้วก็ดอกนี่ โกย เหลือมือเนาะ เห็ดเหลือมือพี่น้อง กะเห็นแต่อันสาวพรสาวเพ็ญเพิ่นไปเอา ได้จนเต็มกะต่า สาวหลงสิได้เท่านี้แหละเนาะมื้อนี้
อย่ากองเด้อ
เอามา
มันยังน้อย
แต่เช้ามืดเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ หลายๆ คู่หลายคนเพิ่นก็ว่า ไปเก็บเห็ดมาแน่ เห็ดออกแล้ว ก็บ่ฮู้จักบ่อนมันออกพี่น้อง ก็เลยบ่ได้สู่มา พี่จุ่มนี่กับพี่น้อง ขุดแม่ นี่ดอกนี่
เห็ดหากะขึ้น
ขึ้นเห็ดรับทราบอยู่นะพ่อเนาะ นี่พี่น้อง แจ้งโพดเนาะ เพราะว่าสาวหลงเปิดแฟลชมันบ่เห็นหุ่ง มีติ ขวัดเบิ่งแหละพี่น้อง เอามือขวัดเบิ่งเนาะ เห็นนี่แหละพี่น้อง งุ่มเดียวอันนี้แหละ มดคือช่างกระดักกระดอแท้นี่ หึ จักว่าตอดบ่จักแม่มดอันนี้
มดขี้ดื้อ
มดขี้ดื้อ คนก็ขี้ดื้อ มดก็ขี้ดื้อ มีสองดอก เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นได้หลวงได้หลายเนาะ ซุมเฮาเลยบ่ละกำ
โอ้ย จะเอาบ่ละกำจังได๋ล่ะ
แม่นบ่ เขาเห็นเป็นแผ่นเลย ในกะต่าเฮากะพี่น้อง เท่านี้ บัดนี้ซุมเฮาก็ได้ข้ามทางมาแล้วพี่น้อง ก็สิได้เลาะเมือบ้านพู้นแหละเนาะ ส่วนแม่กะขะเยาะขะเยาะอยู่ <laughs> เหยียบเหล็กตะปูมื้อน่ะ พอดีได้ 3 มื้อนี่แหละพี่น้อง ไปหาเห็ดนี่แหละ เพิ่นจั่งได้เหยียบเนาะ เมื่อวานนี่แฮงคือสิย่างบ่ได้เลยเมื่อวานนี่ ก็จักสิพ้อเห็ดหรือบ่พ้อแหละพี่น้อง เริ่มสวยออกสวยออกแล้วตอนนี้ก็ เป็นหยังกะเยาะกะเยาะ จักเป็นหยังแนวใดให้เหยียบเหล็กตะปูเนาะ มาฮอดนี่ข้อยก็ได้เห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง แต่ก็เป็นดอกบานมันเนาะ บ่ได้เอาเสียมดึงเลย คันบ่บานก็คือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง มันก็บ่ใหญ่เนาะ มันเป็นดอกน้อยๆ หกอีหลีพี่น้อง บ่จักหนาม บ่จักไม้ ปรุยปรุยขึ้นโลดพี่น้อง มันเหี่ยวเบิดเลยเนาะ ฝนบ่ตก ผัดฝนตกผัดเปื่อยไปเลยเด้นี่ แม่ข่อยเพิ่นก็ได้เห็ดพี่น้อง มีแต่ดอกจูบเนาะ
น้อย
ใหญ่
เก็บเห็ดบาน
เพิ่นเก็บเห็ดอยู่พี่น้อง หักคือจูมเนาะ เจ้าเห็น
ฮะ
หักคือยังจูมอยู่เนาะ
เห็ดบานนั่นน่ะแซะ โอ้ย เหยียบเห็ด หนีนะ
โอ้ย หมดกะ
เพราะว่าเบื่อ เบื่อก็อย่าหัวมึงนะ มึงนอนอยู่ กูบ่ได้หาถวายมึงได้
นอนนะ
ตอนนี้ข่อยก็ขุดแล้วล่ะพี่น้อง สิได้ดึงเอาเห็ดบัดนี้ แต่ก็เสียดายมันบ่ใหญ่เนาะ คันใหญ่นี่บ่ได้หลายเลย
แดงก็เต็มหัว ใครสิได้เห็ดเนาะ
<laughs> หมดนักหมดแดง
คันเด้ ออกจีมอยู่ดอกว่าเนาะ
เขา
มันนี่
เดียวมันจะได้บักหลายเนี่ย
วานนี่เขาได้บักหลายหนึ่งอยู่เถียง พากันเผาเถียงซื่อ
จะเลาะมาแต่ทางใด
พ่อบักแพทย์
ฮะ
พ่อบักแพทย์
โอ้ โอ้ ขุดฮอดเฮือนมาแล้วนี่
ป้า เฮาบักหมีเด้ซะ บักหมีเห็นจักเด้ บักหมีบ้านน้อย ลูกปู่ยู เขามาเอาอยู่กกม่วงค่ะ
จะโตเขานอนเผา
เอาเฮาไปลกก้าหยังวะ เฮาอยู่เฮาก็เลาะแหละ
นี่เจ้าสิดำนาเลยนะ
นี่แม่สีดำมันนี่ได้นาง
เออ ไหวพี่น้อง เห็ดเพิ่นพี่น้อง โอ้ย เพิ่นได้เต็มกะต่า เมื่อวานนี่ก็จะล้นกะต่าว่ะ พิลึกบ่ได้เนาะ มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง เอาเข้ามาขายบ่เนี่ย
เอามา เอามาขาย
เอานะแม่ สิเบิ่งจะเอานี่
ฮะ
เด็กเสียงคนมาเลย คนเต็มโคกพี่น้อง
เบิดแล้วนะหางออก โอ้ย หนังขาไหม เอาก็เอาย่างเห็ดก็ได้เนาะ
พอดึงขึ้นมาก็หักเบิด
เบิ่งก็หนังค่ะ
ตุ้ยอะไรตัวนี้ จัก
เขาเบิดเลย ก็หนัง
โอ้ย หมด หมด
แดง
หมดแดง ชุมเฮาเอาโหลด พอแต่อันเก่าเขา
เออ เที่ยวผัดบ่ได้เป็นหมู่ใหญ่ เขาผัดคือได้
เขาได้ผัดว่า หมู่หนึ่งจนเหลือกะต่าพี่น้องเอ้ย
เอาหมู่เดียวนาง
อยู่จ้ะ
ล้นเลย หม่องกกพอก
เออ ไปเบิ่งแล้วบ่
เออ ยังบ่ทันไปเด้อ ไปบ่ แต่ว่าเขาเอาหมดละ
โอ้ย คนเลาะเต็มโคกก็อันนั้นแหละ เฮาก็มีแต่สิเลาะเมือแล้วปะนี่ เดี๋ยวเห็ดเพิ่น โลกะบ่แพงเนาะ เห็ดอยู่บ้านเฮา เมื่อวานนี้โล 50 โล 200 ฮะ บ่ฮอด 60 ซ้ำพี่น้องเอ้ย
เห็ดถืกบ่
พี่เด้อ เอ้ย แต่งอยู่เบื้องนี่ อย่าลืมเอาเด้อ
ใช่นะ เออ เออ
เลาะไปก่อนเฮากะ
เออ
รวมเห็ดเฮากะได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง กะมีแต่เล็มขี้เก่าเพิ่นเนาะ น้อยๆ หนึ่งพี่น้อง กะพอดีพอแกงหั่นแหละ ลางเทื่อเพิ่นกะสิบ่ได้แกง บางเทื่อเพิ่นกะเอาไว้ให้ลูกเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นสิมาเอา เอื้อยสิมาเอาอยู่เซโนพุ้น เพิ่นสิมาแต่เซโน บัดนี้ซุมเฮากะสิเลาะเมือแล้วพี่น้อง บัดนี้สาวหลงกะสิได้เมือแล้วพี่น้อง ตอนนี้กะย่างก่อนแม่เนาะ ลาวยังย่างมาตามหลังอยู่ กะคือสิบ่ได้อัน เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอก เพราะว่าเมือนี่ก็สิได้อาบน้ำ อันกินข้าวกินน้ำไปอันโลกาซอยเพิ่นอีกเนาะ มื้อนี้พี่น้อง <laughs> แต่ก็สวยเติบแล้ว ตอนนี้แดด มื้อนี้แดด แดดแต่เช้าอีหลีพี่น้อง คือสิแดดกว่ามื้อวานนี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักมัดเนาะ สาวหลงกะลกลกอยู่กะเฮ็ดได้ซะมันบ่ได้ <laughs> กะลกกะบ่เก่งเนาะ อยู่นาก็มีแต่อีพ่อลก จั่งได้ดำ เบิดมื้อได้อยู่ 10 มัดอยู่นากะพี่น้อง <laughs> กะเห็ดเฮากะบ่ได้เป็นหมู่ดอก มีแต่ได้เล็มขี้เก่าเพิ่น บ่อนละสองสามดอกเนาะ กะคือสิเบิดมื้อนี้ละมั้งเห็ดพี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายกะมันอยากเหี่ยวอยากแห้งอยากตายเบิดละเห็ดก็ได้พี่น้อง ฝนก็บ่ตกเนาะ บัดฝนตกใส่ผัดเปื่อยไปจนเบิดได้ค่ะ ย่างมาใส่โรงเรียนนี่แหละพี่น้อง ฮอดเฮือนแหละ ออกไปคราวเดียวนึงก็ฮอดเฮือนสาวหลง กะโอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวหลงกะสิได้ขอจบไปส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาเนี่ยเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง กะเป็นมื้อแรกมื้อทำอิดสิได้มาหาเห็ดนี่แหละพี่น้อง กะพอได้เห็ดฮวงเนาะ <laughs> ก็คือสิบ่ได้ไปอีกแล้วบัดนี้ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่เด้อ